สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม JujutsuKaisenPhantomParade กับผม NT Channel นะฮะ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราก็จะพามือใหม่นะครับผมหรือคนบางคนที่เล่นเกมนี้และอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับระบบฟิล์มการ์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งฟิล์มการ์ดนะครับผมคืออะไร คือจะเป็นในการที่เพิ่ม stat ให้กับตัวละครของเรา แล้วก็จะมีพวกพลังแฝงเล็กๆ น้อยๆ ให้กับเรานะครับผม ซึ่งระบบการ์ดฟิล์มตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นอะไรบ้างใช่ไหม มันก็จะมีทั้งเพิ่ม damage ไทจุสึนะครับผมเทคนิคเวท หรือว่าจะเป็นในการเพิ่มความเสียหายท่าโจมตี หรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นในการเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกัน แล้วก็เพิ่มพลังคำสาปซึ่งพลังคำสาปก็คือพวก mana นะผมทำให้ตัวละคร support ของเรานะฮะเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะอะไรทำนองนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมีคำถามแน่นอนว่าจะใส่ให้กับตัวละครอะไรดีใช่ไหมแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบการ์ดดีกว่าว่ามันทำงานยังไง และเราต้องอัปเกรดมันยังไงละกันนะฮะซึ่งระบบการ์ดนะครับผมมันจะมี skill นะครับผมให้กับตัวละครหลักของเราเริ่มอยู่2 skill ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ skill เดียวเห็นไหมครับและที่มันเป็นทึบๆอยู่เนี่ยคือเรายังไม่ปลดล็อกครับซึ่งวิธีการปลดล็อกทำยังไงนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับเราต้องปลด limit นะครับซึ่งการปลด limit นะครับเราต้องใช้การ์ดตัวมันเองนะครับผมหรือเป็นการที่เราต้องหาเศษนะครับผมที่จะสามารถทำให้เราอัปเกรดขั้นต่อไปได้นั่นเองนะครับซึ่งฟิล์มพวกนี้หาได้จากไหนใช่ไหมจะมีทั้งสุ่มหานะครับผมหรือว่าจะเป็นในการกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมีในการแลกด้วยนะครับซึ่งการแลกเนี่ยเราก็สามารถย่อยการ์ดฟิล์มที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมวิธีการย่อยก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วเรากดย่อยฟิล์มที่เราไม่ได้ใช้ได้เลยนะครับซึ่งแต้มนะฮะเราก็สามารถเอาไปแลกพวกฟิล์มการ์ดได้นั่นเองนะเราพาไปดูกันเลยนี่นะครับผมมันก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับมีให้แลกตั๋วสุ่มด้วยแล้วก็จะมีให้แลกฟิล์มการ์ดแบบจิปาถะด้วยนะครับผมก็จะมีทั้ง SSR แล้วก็ SR แล้วก็ระดับ R นะและในการปลด limit นะครับผมของฟิล์มการ์ดนะเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมว่ามันจะเพิ่มตอนไหนยังไงนะครับผมเห็นไหมเราก็สามารถอัปเกรด skill ฟิล์มการ์ดตรงนี้ให้เก่งได้มากขึ้นได้ แล้วก็จะปลด limit level ของฟิล์มการ์ดได้นั่นเองนะครับผมซึ่งในการอัพเลเวลฟิล์มการ์ดนะครับผมเราสามารถเอาไอ้พวกนี้มาอัปเกรดการ์ดได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถหาจากอีเวนต์นะครับผมแลกได้ตามอีเวนต์ปกติเลย แล้วก็จะมี dungeon เฉพาะของมันนะฮะให้เราทำการหานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นระบบของฟิล์มการ์ดใช่ไหมและก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าฟิล์มการ์ดเนี่ยมันจะทำงานหลายแบบครับก็จะเป็นในการเพิ่ม damage นะครับผมหรือว่าจะเป็นในการเพิ่มเลือด เพิ่มไทจุสึนะฮะหรือว่าเพิ่ม mana คำสาปใช่ไหม ซึ่งผู้เล่นใหม่ก็อาจจะงงนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยเราต้องใส่ยังไงนะครับ ซึ่งถ้าคนที่เล่นเกมแนวนี้มาเยอะนะครับก็อาจจะเข้าใจนะครับว่าในการเพิ่ม damage นะครับผมไทจุสึหรือว่าเทคนิคเวทนะฮะหรือว่าจะเป็นการเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีเนี่ยก็อาจจะใส่ให้ตัวโจมตีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวละคร support ก็อาจจะเป็นการที่เพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันให้กับตัวเขาหรืออาจจะเป็นในการเพิ่มพลังคำสาป mana ก็ได้ทำให้ตัวละคร sup ของเราเนี่ย skill ได้บ่อยมากขึ้นใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้มันก็อาจจะดูแบบกว้างขวางเกินไปใช่ไหมครับมันอาจจะดูเว่อร์ๆไปหน่อยว่าแบบโอ้โหก็ต้องมานั่งอ่านฟิล์มการ์ดทุกอันแล้วก็ต้องมานั่งอ่านตัวละครทุกตัวผมเลยแนะนำเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นมือใหม่นะครับเข้าใจระบบนี้ได้ง่ายมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมนะฮะจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างละกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับซึ่งอันนี้จะมีบอกหมดเลยนะครับว่า tier list การ์ดแต่ละใบเนี่ยผมอยู่ tier list ประมาณไหนนะครับและเพื่อนๆนะครับก็สามารถเลื่อนมาดูได้ด้วยนะครับว่าการ์ดไอเนี้ยเหมาะกับตัวละครตัวไหนบ้างเพราะอะไรนะครับอย่างเช่นการ์ดใบนี้เป็นการที่ฟื้นฟู HP ให้กับพันธมิตรได้หรือว่าเป็นการลดความเสี่ยงให้กับพันธมิตรได้อะไรทำนองนั้นนะครับผมเราก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้มันก็จะมีบอกทุกๆอย่างเลยนะครับอย่างเช่นการ์ดลมหายใจนะครับผมก็จะมีการบอกว่าฟื้นเกจพลังเมื่อเริ่มเกมหรือเพิ่มความเสี่ยงให้กับพันธมิตรได้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีบอกหมดเลยและรวมถึงนะครับเราสามารถเจาะลึกตัวละครนั้นๆได้เลยเว้ย อย่างเช่นนะครับผมอยากจะดูว่าอายุตะตัวเนี้ยมันใส่การ์ดอะไรใช่ไหมเรากดเข้าไปดูได้เลยครับ คือเว็บไซต์นี้นะครับผมเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงมันก็จะจัดทีมให้เราได้ด้วยนะครับว่ายูตะเนี่ยจะเอาไปในทีมไหนได้บ้างละกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันก็จะมีบอกทีมนะครับแล้วก็จะมีบอกนี่ด้วยครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมก็จะมีแนะนำนะครับว่าการ์ดใบเนี้ยเหมาะกับยูตะเพราะอะไรยังไงบ้างนะครับผม ทำให้เว็บนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์มือใหม่ได้พอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ต้องขออนุญาตบอกอย่างหนึ่งละกันนะครับสำหรับในการจัดทีมตรงนี้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ตายตัวนะฮะมันอาจจะไปเหมาะบางดันบาง dungeon อาจจะไม่เหมาะอะไรทำนองนั้นนะครับผมก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับแต่ในเรื่องระบบของฟิล์มการ์ดเนี่ยอันนี้น่าจะทำให้ตอบโจทย์แบบมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในการที่ดูได้หมดเลยว่าการ์ดฟิล์มนี้เหมาะกับตัวอะไรแล้วก็ตัวละครนี้เหมาะกับฟิล์มอะไรนะโอเคครับผมเมื่อกี้เราก็พูดไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ดอันไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับมือใหม่ที่สุดนะครับผมจะขอเจาะลึกในระบบพวก SR ก่อนละกันนะครับ SR เนี่ยก็จะเป็นการ์ดใบนี้เลยครับสามารถไปกับตัวละครสาย support อย่างเช่นไอ้นี่ได้เลยนะครับอาจารย์ใหญ่ยากะนะครับก็จะดีมากๆเลยและรวมถึงการ์ดใบนี้ครับผมนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปอสูรตัวนี้นะก็สามารถเล่นคู่กับยากะได้หรือว่าจะเป็นใส่คู่กับนานามิก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำให้พลังฟื้นฟูคำสาปได้ดีมากๆพอสมควรนะหรืออาจจะใส่ให้โมโมะก็ได้นะผมตัวละคร support ของเรานะฮะการ์ดพวกนี้นี่คือดีมากๆและต่อไปผมก็คือการ์ดใบนี้นะอันนี้อายุยืนยาวเนี่ยมันแปลเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเหมาะกับตัว damage มากๆเลยนะครับผมเมื่อคุณจากไปเนี่ยคุณจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรของเราได้แล้วก็ฟื้นฟูเกจนะครับอันนี้คือเป็นการ์ดที่ผมรู้สึกว่าต้นเกมนี่ควรมีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งนี่ก็ยิ่งดีครับยิ่งอัตรา HP นะครับผมต่ำยิ่งทำ damage แรงนะครับผมเลยรู้สึกว่าใส่ให้กับโนบาระนี่คือตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะ โอเคครับผมซึ่งการ์ด SR ที่ผมแนะนำนะผมก็จะมีประมาณนั้นละกันนะครับการ์ดที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ใช่การ์ดที่ไม่ดีแต่อย่างใดนะครับผมแต่การ์ดที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นการ์ดที่ผมรู้สึกว่ามือใหม่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดในช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับควรยืมตัวละครเพื่อนทุกวันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะได้ค่าความสนิทมาเองนะครับซึ่งค่าความสนิทเนี่ยเราสามารถเอามาแลกการ์ดได้ครับซึ่งการ์ด top tier ที่ผมแนะนำเลยคือการ์ดใบนี้นะฮะก็สามารถใส่ให้กับตัวละครสาย support ของเราได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับการ์ด SSR พวกฟิล์มอะไรต่างๆนะครับผมขออนุญาตยังไม่เจาะลึกละกันนะครับเพราะว่าการ์ด SSR เนี่ยมันมีเยอะพอสมควรละกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะดูการเจาะลึกต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งมาให้ได้เลยละกันนะครับมีบอกหมดทุกอย่างจริงๆนะฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอวันหน้านะครับผมน่าจะทำทีมตีบอสละกันนะครับสำหรับตัวละครพวก R แล้วก็ตัว SR ละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตีบอสเนี่ยในช่วงแรกน่าจะมาแล้วแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยละกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อัดก่อนที่เซิร์ฟไทยกำลังจะเปิดนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be